สวัสดีค่ะ คุณป่าน Channel นะคะ มาพบกับป่านนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายเดือนไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ มีคนมาตามป่านในเพจหลายคนเลยนะว่าป่านหายไปไหนไม่สบายหรือเปล่า นึกว่าเป็นโควิดแล้วก็ go inter ไปแล้วนะคะ ป่านยังอยู่นะคะสบายดีค่ะ แต่ที่หายไปนะคะ เนื่องจากไปปั้นธุรกิจชุดครุยนาคแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะก็ไปทำให้มันเป็นตัวเป็นตนมากขึ้น ให้มันเป็นจิตจลักษณะนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของคุณป่านที่งอกขึ้นมาค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจชุดครุยนาคของป่านนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นแฟนช่องของป่านจะจำกันได้ว่าเมื่อประมาณโควิดซีซั่นแรก สักประมาณ 2 ปีที่แล้วเนี่ยป่านทำคลิปตัดชุดครุยนาคโชว์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่หาทำลงช่องตัวเองนะคะ เพื่อให้คนมาดูช่องนะคะ ให้ช่องมีการเคลื่อนไหวแต่ก่อนลงบ่อยนะคะ ก็จากคลิปนั้นนะคะ กลายเป็นที่รู้จักมีคนมากมายนะคะ เหนือจดใต้เนี่ยทักทายป่านมาแล้วก็ให้ป่านตัดชุดให้ป่านมีหลักฐานหมดทุกอย่างเลยอยู่ในเพจ Facebook นะคะ คือคนตามไปแล้วก็ติดต่อให้ตัดชุดครุยนาคนะคะ จากวันนั้นนะคะจากลูกค้า1คน กลายเป็นลูกค้า2คน3คนทีเนี้ยมันถี่ขึ้น ทุกคนเชื่อไหมว่าชุดครุยนาคที่ป่านตัดเล่นๆตัดเล่นๆลงคลิปนั้นคลิปแรกตัวแรกที่ป่านสุ่มเดาทำตัดเนี่ยนะคะ ก็ยังมีคนมาขอซื้อชื่อน้องเต๋าถ้าน้องเต๋าดูอยู่ยังไงติดต่อพี่ป่านมานะคะ คือแบบ contact ในไลน์มันหายไปอ่ะทักพี่มาได้พี่แบบจะมีของขอบคุณให้อ่ะนะคะ ชื่อน้องเต๋าอ่ะน้องเต๋ามาขอซื้อชุดที่ตัดโชว์ในคลิปนั้นไปเลยนะคะ แล้วถัดต่อจากน้องเต๋ามาก็คือมาจ้างตัดกันแบบเต็มไปหมดนะคะ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้มาเนี่ยนับพันชุดแล้วค่ะ มันทำให้ป่านะคะ เริ่มที่จะตัดชุดแล้วก็สำรองเอาไว้จำนวนหนึ่งเล็กๆนะคะ แค่10ตัวนะคะ จาก10ตัวเนี่ยป่านคิดในใจนะขำๆเลย10ตัวเดือนหนึ่งก็เก่งแล้ว ตัวละพันกว่าบาท เงินแบบหมื่นกว่า 20,000 ก็แบบเป็นค่าขนมเป็นค่าขำๆไว้กินขนมอะนะคะ เดือนละหมื่นกว่าบาท10ตัวก็เก่งแล้วคิดแค่นั้นจริงๆค่ะแต่ปรากฏว่านะคะมันมีคลิปหนึ่งที่ป่านทดลองนะคะอัดคลิปชุดครุยนาคลงนะคะ โดยที่ไม่คาดหวังอะไรเลย ว่าจะมีคนมาดูจะมีคนมาสนใจหรือยอดไลค์เพราะว่าป่านไม่ได้มีชื่อเสียงนะคะไม่ได้เป็นเด็กอะใน TikTok มันจะเป็นแต่เด็กสาวๆเด็กมัธยมปลายเด็กมหาลัยสวยๆอะไอเราอายุมากแล้วนะเราก็เล่นไปอย่างนั้นแหละไม่ได้คิดว่าจะมีคนสนใจ เชื่อไหมว่าจากการเล่น TikTok เมื่อ 2 ปีที่แล้วตอนโควิดซีซั่น1นะคะ TikTok ไม่เหวี่ยงคลิปให้ป่านเลย คืออัลกอริทึมในการเหวี่ยงของแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยมันเป็นการเดาสุ่มหรืออะไรบางอย่างป่านไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่ๆวันหนึ่งเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมามกรา65 TikTok เหวี่ยงคลิปที่ป่านอัดชุดครุยนาคค่ะ เชื่อไหมว่าข้ามคืนนะคะ ช่วงข้ามคืนเท่านั้นเองป่านกลายเป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงอยู่ใน TikTok กลายมีคนรู้จักแล้วเป็นคนตามแบบ follow แบบมาเป็นหลายพันอ่ะจากแค่หลัก10คนนะคะหลักแค่แบบ 12 13 คนที่ตามอยู่ในนั้นกลายขึ้นมาแบบเป็นหลัก 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 ตอนนี้เกือบหมื่นแล้วทุกคนที่ตามป่านอยู่ใน TikTok นะคะมันก็งงมากเลยแล้วก็มีคนจะมา follow ป่านทุกวันอย่างอัตโนมัติเลยไม่รู้มาจากไหนนะคะแล้วก็นำพาลูกค้ามาด้วยเพราะว่าคลิปเนี่ยหลังจากที่เขาเรียกว่าต่อสัญญาณติดกับ TikTok แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าหลังๆป่านลงคลิปอะไรไปใน TikTok เหวี่ยงให้ตลอดเลยนะคะจากการที่เขาเหวี่ยงเนี่ยเขาเหวี่ยงลูกค้ามาให้เราด้วยนะจากที่ตัดสต็อกไว้เล่นๆ10ตัวขายขำๆขายเดือนหนึ่ง10ชุดก็เก่งแล้วเพราะว่าธุรกิจหลักเราไม่ได้ขายชุดนาคในตอนนั้นนะคะไม่ได้ทำก็คิดว่าเดือนแค่แบบ10ชุดก็เก่งแล้วมันกลายเป็นว่า1คืน10ชุดก็ไม่พอ1คืน10ชุดก็ไม่พอนะคะตอนนี้1เดือน 1,000 ชุดก็ไม่พอค่ะปิดยอดไปเดือนที่แล้วนะคะ1,000 กว่าชุดในเดือนมีนาคมก็งงเหมือนกันว่าลูกค้ามาจากไหนนะคะเป็นออร์แกนิกคุณหมานไม่ยิงโฆษณาเป็นคนไม่เคยโฆษณาทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะคะแบบ TikTok ไม่ทำเลยอะนะก็เป็นลูกค้าออร์แกนิกที่มาจากความสนใจของลูกค้าก็มหัศจรรย์มากก็เลยต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์อะไรจริงจังนะคะเพราะว่ายอดการสั่งซื้อมันเยอะหลายแสนบาทนะคะก็เลยต้องไปทำเป็นบริษัทแล้วก็ทำโรงงานด้วยไว้ตัดเย็บตัวครุยโดยเฉพาะเลยนะคะก็ ดีใจมากที่หายไปจาก YouTube นะคะก็ไปทำธุรกิจอันนี้ให้เป็นตัวเป็นตนขึ้นมานะคะแล้วก็กำลังแล้วก็เริ่มนะคะที่จะมีจำหน่ายในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะอาทิเช่นสปป.ลาวนะคะกัมพูชาแล้วก็เมียนมาค่ะยังไงนะคะคุณป่านก็ขอฝากนะคะชุดครุยนาค by คุณป่าน Channel เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนที่มีลูกชายหลานชายด้วยนะคะคุณป่านก็หวังว่าจะมีโอกาสได้รับใช้แล้วก็ให้บริการทุกๆคนค่ะและก็ขอบคุณนะคะ คุณลูกค้าทุกๆคนเลยที่ให้ความสนใจแล้วก็เชื่อถือแล้วก็มั่นใจในตัวของป่านนะคะเลือกที่จะมาใช้บริการหลายๆคนมีฐานะที่ดีมากที่จะไปสั่งห้องเสื้อไหนก็ได้แบรนด์ไหนก็ได้ที่มีชื่อเสียงกว่าเราแต่ก็เลือกที่จะมาหาคุณป่านหรือว่าพี่ป่านคนนี้หลายๆคนนะคะอยู่ๆก็กลายเป็นพี่สาวของน้องๆผู้ชายทั่วประเทศเลยนะคะนาทีนี้น้องๆคนไหนที่กำลังจะบวชแล้วเสิร์ชหาชุดครุยนาคเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักป่านแล้วนะคะป่านต้องพูดคำนี้เลยเพราะว่าไปแอบเห็นในเพจพวก การปรึกษาหรือว่าการคุยอะไรของเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะเห็นมีเด็กๆคุยกันแนะนำแล้วก็อ้างอิงถึงนะคะว่ามีพี่คนหนึ่งชื่อพี่ป่านลองไปดูสิเขาขายชุดนาคอะไรเงี้ยมีเด็กเมาส์ดิฉันอยู่นะคะ เด็กๆแนะนำกันให้มาหาพี่ป่านนะคะ พี่ป่านขอบคุณมาก แล้วก็ยินดีที่จะตอบทุกคำถาม ยินดีให้คำแนะนำนะคะ โอเคค่ะ คุยกันมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวป่านจะพาทุกคนนะคะ ดูนะคะว่าชุดครุยนาคภายใต้แบรนด์ของห้องเสื้อคุณป่านนะคะ มีลายไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูลายทางนี้ก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะเรียกว่ารุ่นทองนุ่มนะทุกคนดูลวดลายนะคะ เป็นสีทองแดงสลับขนกระต่ายนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ตัวคือตัวผ้าลูกไม้นะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวแขนเสื้อนะ แต่ละรุ่นเขาตัวแขนก็จะมีลาย มีเส้นขอบที่ต่างกันนะคะ โอเค รุ่นต่อมาเรียกว่ารุ่นทองแถมค่ะ นี่ถักทอนะ สวยมากดูที่แขนสิคะ นะ ตัวนี้ตัวพื้นผ้าจะเป็นสีทองนะคะ มีชื่อว่ารุ่นทองแถมค่ะ ต่อมานะคะ รุ่นทองเส้นค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้รีดนะ ขออภัยค่ะ คือรีดไม่ทัน ชุดเพิ่งมาจากโรงงานนะคะ เรามาขึ้นแขวนก่อน เพราะว่าจะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดู เพราะลูกค้ามาวอลแวร์เต็มไปหมดเลยทุกคนค่ะ นะได้นะลูกค้าเราอยู่เลยยังไม่ได้รีดเลยนะคะ ตรงนี้เรียกว่ารุ่นทองเส้นค่ะ ตัวนี้นะคะ เรียกว่ารุ่นทองตัดค่ะ ตัวนี้ก็ขายดีมากนะ เดือนที่แล้วเนี่ย 300 ชุดภายใน 3 วันตกวันละ100 ชุดทุกคนไปแบบจนช่างที่โรงงานบอกว่าคุณป่านขายหมดแล้วเหรอขายหมดแล้วค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ เราก็จะมี แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นพิเศษนะคะทดลองตัดนะคะ เป็น ลายทองแถมแต่ว่าเป็นผ้าพื้นขาว เป็นผ้าลูกไม้ขาวนะคะ เป็นทองแถม ทองแถมพื้นขาวก็มีค่ะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะตัวติทองแถมเนี่ยมันจะเป็นพื้นสีทองนะคะ ทีนี้ลูกค้ามีบอกพี่ถ้าเกิดเป็นทองแถมแล้วเป็นพื้นขาวไอเราก็บ้าจี้เนาะทำตามลูกค้า <laughs> นี่นะคะใครชอบก็ มาสั่งกันได้มีอยู่นะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นรุ่นทองแถมทั้งหมดเลยนะคะนี่เพิ่งมาจากโรงงานนะ ยังไม่ได้รีดเลยเอามาขึ้นแขวนถ่ายรูปก่อนนะคะ ลูกค้าอยากเห็น มีบางคนป่านน้อยใจมากเลยอ่ะมีการไลน์มาแล้วบอกว่าช่วยเปิด วิดีโอคอลได้ไหมอยากเห็นชุดกลัวไม่ตรงปกหูเสียใจมากอ่ะเราลงคลิปแบบ ให้ชัดขนาดนี้คือใน TikTok อะทุกคนค่ะปั่นหูลงละเอียดซูมแล้วซูมอีกให้ดูเต็มไปหมดบอกไม่เชื่อถืออะคือถ้าไม่อยากจะขายให้เลยอะน้อยใจอะทุกคนทำไมพูดอย่างนี้นะ ดูดิถ้านี้มันไม่ใช่ของจริงอะคือแล้วนี่คือการตัดต่อคลิปที่โคตรเทพอะทุกคนค่ะ โอเคแล้วก็ส่วนผ้าคลุมหัว ผ้าคลุมหัวเนี่ยจะมีเป็นลายเดียวกับชุดเลยนะคะ ชุดแต่ละรุ่นเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะตัวทองแถมเนี่ยจะอยู่ที่เฉพาะครุยนะคะ 1,900 ทองนุ่ม อยู่ที่ 1,700 นะคะ กับทองแรกพบมันขายหมดไปแล้วทุกคน ทองแรกพบก็คือเซตนี้ ทองแรกพบเนี่ย 1,000 ชุดเมื่อตอนเดือนมีนาคมหมดเกลี้ยงเลยทุกคนค่ะ ทองแรกพบนะ 1,700 แล้วก็ตัวทองนุ่ม 1,700 ส่วนตัวนี้ทองตัดกับทองเส้นนะคะ เฉพาะครุย 1,500 บาทค่ะ ทุกตัวนะคะ อกเอวสะโพก 55 นิ้ว ชุดยาว 130 เซนติเมตร รอบรักแร้ 50 เซนค่ะ รองรับนะคะ ความสูงตั้งแต่ 160 ถึง 185 บางคน 190 ก็ซื้อไปใส่นะ ก็อาจจะลอยหน่อยสั้นหน่อย บางคนเขาก็ไม่ได้อยากใส่ยาว แล้วแต่คนชอบนะ โอเค ส่วนคนที่แบบ น้ำหนักนะคะ ตั้งแต่ไม่เกินเอาเป็นว่าน้ำหนักไม่เกิน100หรือบางคนอ่ะหนัก110ก็เอาไปก็ใส่ได้ทุกคนนะ อยู่ที่ว่าอกเอวเท่าไหร่ เพราะว่าอกเอวชุดเนี่ยมันรองรับได้ถึง 55 นิ้วเลย จริงๆมันเกินกว่านั้นด้วยซ้ำแต่พี่ ตัดบทไว้ที่ 55 พอนะคะ มันถึง 60 เลยแหละ แต่ว่าพี่บอกแค่ 55 พอเพื่อให้เราใส่หลวมๆกันนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อสีขาว ตัวเสื้อสีขาวเนี่ยมีไซส์ M L XL นะคะ บอกพี่ด้วยว่าอกเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จัดไซส์ให้ค่ะ เป็นผ้าหม้อห้อมนะคะ สีขาวเนื้อหนาไม่บางไม่เห็นหัวนมนะคะ เนื้อดีมากเลย จบจากงานบวชแล้วเก็บไปใส่ไปเที่ยวทางเหนือถ่ายรูปเหมือนพี่วิลลี่เล่นละครหล่อมากนะคะ ก็แจ้งมาได้นะ พี่มีขายนะคะ ตัวสร้อยพญานาคสวยน่ารักมากนะ แล้วก็สร้อยเข็มขัดคู่กัน 590 นะคะ เสื้อ 290 ผ้านุ่ง 390 นะคะ ความยาว 2 เมตร แต่ถ้าอ้วนกว่านี้หรือต้องการมากกว่านี้เนี่ยแจ้งนะคะ แต่เอวเนี่ยก็ใส่ได้ถึงเยอะ เป็นการนุ่งสด พี่ป่านมีคลิปสอนนุ่งสด ด้วยเข็มกลัดตัวเดียวอยู่ใน TikTok นะคะ ใครเป็น FC พี่ติดตามไปดูใน TikTok จะมีคลิปสั้นความรู้มากมายในการแต่งตัวชุดครุยนาคอยู่มากมายเลยนะ เป็นคลิปวิดีโอที่สอนนะคะ อยู่ใน TikTok เดี๋ยวพี่แปะ TikTok ไว้ให้ ก็เข้าไปดูคลิปกันนะคะ จะได้นุ่งเป็นนะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ผ้าคลุมหัวเนี่ยจะลายเดียวกับชุดนะคะ ทุกลายจะราคาเท่ากันหมดคือ 490 บาท ฟังอีกครั้งนะคะ ชุดครุยไม่เท่ากัน แต่ผ้าคลุมหัวทุกรุ่นเนี่ยเท่ากันในราคา 490 บาท เสื้อขาว 290 สร้อยเข็มขัดขายรวมกัน 590 ผ้านุ่ง 390 ค่ะ โอเค ตกชุดหนึ่งเนี่ย อย่างทองเส้นกับทองตัดเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ชุดละ 3,260 บาท ทองแถมจะอยู่ที่ 3,660 บาทนะคะ ทั้งเซ็ตนะ แล้วส่วนทองนุ่มก็จะอยู่ที่เซ็ตละ 3,460 บาทค่ะ ก็สนใจยังไงติดต่อสอบถาม แอดไลน์ edamcouture มาคุยกับคุณป่านได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ คุณป่านขออนุญาตไปตอบแชทแล้วก็แพ็คของก่อนนะคะทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ